สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ออยจะมาสาธิตตัวกันแดดนะคะ กันแดดสูตรใหม่ที่หลายๆคนถามถึงที่บอกว่ามันเป็นเนื้อ water drop ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อ water drop เป็นยังไง เนื้อ water เอ่อ เนื้อ water drop เนี่ยเมื่อเวลาที่มันโดนกับผิวหนังเราเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยนะคะ มันจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำด้วยให้ความชุ่มชื่นกับผิว คนก็ถามกันว่าเฮ้ยมันทำได้หรออ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ เนื้อกันแดดเนี่ยสีก็จะคล้ายๆตัวเดิมนั่นแหละค่ะ วิธีใช้นะคะก็คือให้เราเอาบีบออกมาจากหลอดนะคะ บีบออกมาจากหลอดแค่แบบนิดเดียวพอนะไม่ต้องเยอะประมาณเม็ดถั่วเขียวอะค่ะ แล้วก็ให้แต้มทีละจุดของหน้านะคะ ไม่ต้องแต้มห้าจุดแบบนี้เนาะนะคะ เราจะเกลี่ยกันทีละทีละด้านอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นเป็นหน้าเนาะมือเป็นหน้าอ่านะคะ เมื่อเวลาเราบีบออกมาจากหลอดแล้วเนี่ยให้เราทำการเกลี่ยทุกอย่างให้มันเป็นทางเดียวกัน สังเกตว่ามันจะมีน้ำหล่อเลี้ยงออกมา <laughs> น้ำหล่อเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่นะคะ เป็นน้ำออกมานะคะ ให้ความชุ่มชื่น เนื่องจากว่าเอ่ออ่ะเดี๋ยวมาให้ดูขาวเลย อันนี้จะขาวกว่านี้นะคะ เนื่องจากว่าที่มันมีน้ำออกมาเนี่ย คือพี่ออยนึกถึงเวลาเวลาที่เราแต่งหน้าหรือเราทาพวกรองพื้นเอ่อเครื่องสำอางแต่งหน้าเรียบร้อยเลยนะคะ พี่ออยจะฉีดด้วยน้ำแร่เพื่อให้มันติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันแบบจบในขั้นตอนเดียวอะเออเราจะได้ไม่ต้องแบบมันมันฉีดน้ำลงน้ำแร่อะไรอีก ก็เลยเห็นสูตรนี้ก็เลยแบบนึกขึ้นได้ว่ามันควรที่จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่สมมติว่าเอ่อเราทาเราทาตัว บี บี เนี่ยนะคะ ในเนี้ยมันจะมีแบบน้ำหล่อเลี้ยงมาด้วยเลย เหมือนเราทาน้ำกับ บี บี พร้อมกันลงไป เห็นปะเห็นหยดน้ำปะทาพร้อมกันลงในใบหน้าเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้แบบทุกอย่างมันจบในขั้นตอนเดียว แล้วก็มันก็จะทำให้แบบทุกอย่างติดทนด้วย ลองใช้ดูนะคะ เราจะชอบมาก หน้าก็จะขาวขึ้นหนึ่งระดับด้วยนะคะ ตัวนี้ขนาด สิบ กรัมเหมือนเดิม สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยู่ในชุด Beauty Set ด้วย ถ้าใครสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้เลย มีกล่องนะคะ เดี๋ยวจะลงกล่องให้ดูเนาะ ไปละ บ๊ายบาย